ถ้าพูดถึงลาลีกาสเปน คนส่วนใหญ่จะนึกถึงแค่สองทีม เรอัล มาดริด กับบาร์เซโลนา สองมหาอำนาจที่ผลัดกันยึดครองความยิ่งใหญ่ในลีกนี้มานานนับสิบปี แต่มันจะมีอยู่ทีมหนึ่งที่ไม่เคยยอมให้ระบบฟุตบอลในสเปนกลายเป็นเรื่องของแค่สองสโมสร ทีมที่เรากำลังจะพูดถึงคือ atleticomadrid หรือที่แฟนบอลเรียกกันว่า ตราหมี และนี่คือเรื่องเล่าขอบสนาม ที่จะมาเล่าเรื่องของทีมที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา ในลีกที่เต็มไปด้วยยักษ์ใหญ่ แอตมาดริดไม่ใช่ทีมที่มีเงินถุงเงินถังแบบเรอัลมาดริดและไม่ได้มีระบบลามาเซียแบบบาร์เซโลนา พวกเขาไม่มีเมสซี่ ไม่มีโรนัลโด แต่กลับเป็นทีมเดียวในรอบ ยี่สิบ ปี ที่สามารถแทรกกลางความยิ่งใหญ่ของสองยักษ์ได้จริง ภายใต้การคุมทีมของดิเอโก ซิเมโอเน่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แอตมาดริดค่อยๆ กลายเป็นทีมที่น่าเกรงขาม จากทีมกลางตารางสู่อันดับต้นๆของยุโรป พวกเขาเล่นฟุตบอลที่ไม่ต้องมีความสวยหรู แต่มีประสิทธิภาพและการกัดคู่แข่งไม่ปล่อย ปี สองพันสิบสามถึงสิบสี่ คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ซิเมโอเน่พาทีมแชมป์ลาลิก้าตัดหน้าเรอัลและบาร์ซ่าในช่วงโค้งสุดท้าย มันคือการคัมแบ็กในรอบ สิบแปด ปี ที่แชมป์ลาลิก้าไม่ใช่ของสองทีมใหญ่ และมันคือการประกาศว่า ตราหมีไม่ใช่ทีมไม้ประดับลีกอีกต่อไป เจ็ด ปีต่อมา แอตมาดริดก็กลับมาคว้าแชมป์อีกครั้ง ในฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ทั้งที่เจอกับบาร์เซโลนาช่วงกำลัง reboot และมาดริดที่ยังมีซีดานกุมบังเหียนอยู่ แต่ซิเมโอเน่ก็พาลูกทีม
ยัน
ได้ทุกเกม และจบฤดูกาลด้วยแชมป์ที่สมศักดิ์ศรี เรอัลมาดริดอาจมีซูเปอร์สตาร์ บาร์เซโลนาอาจมีปรัชญาการเล่น แต่ atleticomadrid มีระบบเกมรับที่แน่นเหมือนเกราะเหล็ก พวกเขาไม่แคร์คนอื่นพูดว่ามีสไตล์การเล่นที่น่าเบื่อ เกมของตราหมีคือเกมของการเอาตัวรอดในสนาม ไม่สนใจสถิติครองบอล ไม่สนใจแอสซิสต์งามๆ เขาสนแค่ผลลัพธ์ว่าเกมนั้นชนะหรือแพ้ และแน่นอนว่าบ่อยครั้งที่พวกเขาเป็นฝันร้ายของทั้งบาร์ซ่าและมาดริด atleticomadrid ไม่ใช่ทีมที่เป็นตัวประกอบ พวกเขาคือยักษ์เล็กที่มีใจสู้ที่พร้อมชนกับทีมระดับใหญ่กว่า ทีมที่ล้มลุกคลุกคลานมาหลายครั้ง แต่ไม่เคยถอดใจ ทีมที่สร้างผลงานระดับยุโรปด้วยงบประมาณที่มีจำกัด ในยุคที่ฟุตบอลเต็มไปด้วยงบมหาศาลและซูเปอร์สตาร์ atleticomadrid คือบทพิสูจน์ว่า ความกล้า ความชัดเจน และความเชื่อมั่นในระบบ สามารถพาทีมหนึ่งก้าวขึ้นมาแทรกแซงอำนาจลูกหนังสเปนได้ เพราะในโลกของฟุตบอล ทีมที่คุณรักไม่จำเป็นต้องเป็นทีมที่ดีที่สุด แต่เป็นทีมที่ทำตามศักยภาพที่มีให้ดีที่สุดก็เพียงพอ
นี่คือ สกอร์ฟุตบอล ดอท คอม ศูนย์รวมความมันของเกมลูกหนัง ทั้งไฮไลท์จัดเต็ม ข่าวเด่นทันเหตุการณ์ และวิเคราะห์เจาะลึกทุกแมตช์เด็ด แฟนบอลตัวจริงต้องดู